เอาครับ ดึงสายแล้วครับ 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 ดึงเลยนะครับ โอ้โห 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 โอ้ย ไซส์โลกว่านะครับ แบบนี้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบ่องใหม่นะครับ มันมีแต่ตัวน้อยครับ บ่องเมื่อกี้นี้ เบิ่งจุดด้านหน้ามีร่องน้ำคือกันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ ย่างไปนะครับ เดี๋ยวมันตื้นนะครับ เดี๋ยวปลาขังไว้ก่อนครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ปกติถ้ามีโยนลงไปมันต้องเอาเลยนะครับ ถ้าบ่ตรงจุดมันอยู่มันก็โยนรอบสองนะครับ มีนะครับ ลองไปไกลๆ ลองเบิ่งนะครับ ไกลร่องจักหน่อย เผื่อมันอยู่ห่างนะครับ นะ มีเสียงกัดด้านล่างนะครับ ปลาน่าจะรอกินเหยื่อด้านล่างหรือเปล่าเนี่ย ไม่กัดนะครับ เดี๋ยวลงด้านล่างนะครับทีนี้ อย่างหกจักหน่อยนะครับ เหยื่อลงมาฮอดน้ำนะครับ ค่อยๆ กระตุกนะครับ มันจะลงไปเอง ถ้าปลามันมีมันต้องกัดนะครับ นะครับ นะครับ มันน่าจะค้างต้นข้าวนะครับ ปลาขยับต้นข้าวงึกนะครับ นะครับ นะครับ ปลาหรืองูอีกแล้วหรือเปล่านะครับ แต่สายเบ็ดยังบ่ขยับนะครับ ยังบ่เห็นเหยื่อนะครับ ต้องขยับเรื่อยๆ นะครับ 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 ครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว ก๊อบเลยนะครับ เสียงดังก๊อบเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่าถูกบ่ถูกครับ แต่ว่าสายเบ็ดยังบ่ขยับนะครับ ถ้าสายเบ็ดขยับแปลว่ามันกลืน แปลว่ามันกัดถูกนะครับ อันนี้ยังบ่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวลองจึ้งมือจักหน่อยนะครับ นี่ก็ระยะใกล้คือกันนะครับ ปลายเบ็ดผมเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าป่าข้าวมันรกแบบนี้ เราจะยืนใกล้ได้นะครับ น่าจะเอาครับ ดึงสายแล้วครับ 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 ดึงเลยนะครับ โอ้โห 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 ไซส์โลกว่านะครับ แบบนี้ อย่างใหญ่เลยนะครับ ดูเลยนะครับ ติดหญ้าอาจจะหลุดนะครับเนี่ย โอ้ ผมว่าอยู่ โอ้โห หลุดแล้ว หลุดแล้วครับ หลุด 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 หลุดครับ หลุดนะครับ จะลงน้ำอีกนะครับเนี่ย โอ้ อย่างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้มันปากมันคาบหญ้าไว้นะครับ เลย เบ็ดเกาะแขนผมครับตอนนี้ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ อันตรายครับ ไปไหนแล้วเบ็ด อ๋อ หลุดนะครับ เกือบนะครับ เกือบบ่ได้ ยังมี มันปากมันคาบหญ้านะครับ ตัวใหญ่นะครับ แบบนี้ ไซส์ใหญ่มาแล้วนะครับ มื้อนี้มันปลามันลงโฮมหนองนะครับ เบ็ดหลุดเลยครับนี่ครับ ติดแขนเสื้อผม โอกาสหลุดลงน้ำยังมีสูงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้ใส่ที่ขังนะครับ อึ๊บ แฮงมันหลายนะครับ ตัวมันใหญ่นะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ โอ้ เกือบบ่ได้นะครับตัวนี้ น้ำลึกจักหน่อยนะครับ เพียงหัวเข่านะครับ จุดนี้ นี่ครับ เบ็ดก็ติดแขนเสื้อเลยนะครับ เกาะมือผมอีกนะครับ โอ้ นึกอยู่นะครับ ทีแรกโยนลงไปอันร่องเทิงบ่กัดนะครับ มากัดร่องทางใต้นะครับ นี่ครับ ไฮ่ทางใต้นะครับ ปลาใหญ่เข้ามานะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ ครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ระยะเผาขนเลยนะครับ นี่ครับ จุดที่ผมโยนเหยื่อนะครับ ใกล้ๆ เลยนะครับ ประมาณ 1 เมตรนะครับ กับคนยืนนะครับ เอาค่อยๆ ค่อยๆ ย่างมานะครับ ย่างมา ผมก็เลยบ่ใส่เกิบบูทนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเพื่อความบ่ให้มันสั่นสะเทือนแฮงเวลาลงน้ำหนัก เวลาการเดินนะครับ ก็ใส่รองเท้าแตะมานะครับ ก็เลยเข้ามาใกล้มันได้นะครับ จุดหยอดเหยื่อนะครับ เบิ่งท่งนานะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกจุดใหม่นะครับ ค่อยๆ ไปนะครับ มื้อนี้น้ำมันลดนะครับ ปลาก็เลยอยู่จุดน้ำลึกนะครับ จุดที่ร่องน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวมาชมจุดต่อไปนะครับ ว่าจะได้เพิ่มอยู่บ่นะครับ ครับผม มื้อนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมานะครับ อย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็ผมก็พอดีมาตีปลาช่อนในทุ่งนานะครับ แต่ว่าตก 2 ชั่วโมงนะครับ ได้เซาอยู่เถียงนานะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปนะครับ ก็ออกมาใหม่นะครับ ก็เลยมาหย่อนตามร่องน้ำนะครับ มาเบิ่งปลานะครับ เพียบเลยนะครับ บ่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับ นี่นะครับ ปลาได้อย่างเยอะนะครับมื้อนี้ น่าจะ 3 กิโลแล้วนะครับนี่ เต็มแง่งเลยนะครับ นับหลงนะครับ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ก็ได้เซาในเถียงนาตัวนั้นแหละนะครับ ฝนตกฟ้าลั่น ได้อย่างหลายเลยนะครับมื้อนี้ ปลากินอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ออกตานะครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ปลานะครับ เต็มเลยนะครับมื้อนี้ เต็มถุงเลยนะครับ สายเบ็ดติด ส่วนมากจะกลืนนะครับ มีตายก็มีนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ กลืนเบ็ดนะครับ สายเบ็ดติด ตายโคโลก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ก่อน กะตีคือผมตีตะเก้านั่นแหละครับ เอาเขียดนามากะหาหย่อนลงตามร่องน้ำนะครับ ฝนตกแล้วมันแดดนะครับ ปลามันก็เลยขึ้นมานะครับ จากที่ลุ่มนะครับ ก็ลงมาจ่อกินเหยื่อเฮากับเลย ได้หลายนะครับมื้อนี้